ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วครับท่านผู้ชมกับการทำบุญไหว้พระสักการะแอวเหนือกับโครงการเข้าค่ายปฏิบัติธรรมะสำหรับผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุเมืองพัทยานะครับ ในตอนนี้ทางคุณจี๊ดพิธีกรของเราครับ เดินทางไปร่วมทำบุญกับคณะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการเดินสายทอดผ้าป่ายังวัดต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ โดยการเดินทางเริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่กันเลยทีเดียว เริ่มออกจากโรงแรมคุ้มภูคำไปยังวัดแรกก็คือวัดป่าดาราภิรมย์อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะมาถึงบรรยากาศช่วงเช้าๆแบบนี้ค่ะ มาร่วมทำบุญทอดพระป่ากับวัดแรกของโครงการชมรมผู้สูงอายุเมืองพัทยาที่มาทำบุญสายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และที่ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะจี๊ดยืนอยู่ที่วัดป่า ดาราภิรมย์ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ถือว่าเป็นพระอารามหลวงแห่งที่เจ็ดของจังหวัดเชียงใหม่นะคะสำหรับวัดนี้ค่ะทางชมรมแล้วก็ ผู้สูงอายุกว่า สามร้อย ชีวิตก็จะมาร่วมทอดพระป่าที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรวมไปถึงวัดวาอารามของที่นี่สวยมากสถาปัตยกรรมของที่นี่เป็นแบบชาวล้านนาแท้ๆเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ช่วงจังหวะถอดรองเท้าค่ะท่านผู้ชม ก็จะมีคำคม คำสอนอยู่ตลอดเส้นทาง ความง่ายอยู่ที่ปากความยากอยู่ที่ทำถ้ามีความงกจะเป็นยาจบในเรือนเศรษฐีอยากจะมอบให้ใครบางคนในห้องขังอยากจะมอบให้ใครบางคนในห้องขัง เสียงดังไปเสียงดังไปค่ะ
โดยคณะได้ร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีในวัดแรก โดยการนำของนายวีรวัฒน์ค้าขายรองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยคณะสมาชิกสภาเมืองพัทยา คุณแม่สติลคุณปลื้ม คุณแม่ของท่านนายกติ๊ก ก็เดินทางไปร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ด้วย และคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเมืองพัทยา ลุงลุงป้าป้ากว่า สามร้อย คนนะครับ สำหรับบรรยากาศการทอดผ้าป่าในวัดแรกทุกคนต่างร่วมถวายปัจจัยเครื่องสังฆทาน โดยมีพระโสพลธรรมสารเจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์เป็นผู้รับมอบ พร้อมกับเทศนาสั่งสอน ซึ่งการถวายผ้าป่าครั้งนี้ได้ยอดสูงถึง เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท สร้างความอิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวครับ จากนั้นครับทางคณะผู้ใจบุญก็ได้เดินชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมล้านนาในวัดแห่งนี้ ซึ่งวัดป่าดาราภิรมย์ตั้งอยู่ที่ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับพระบรมราชานุญาตยกฐานะให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ นับได้ว่าเป็นพระอารามหลวงแห่งที่เจ็ดในจังหวัดเชียงใหม่ ประวัติของวัดกล่าวไว้ว่าเริ่มจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ออกจาริกธุดงค์มาทางภาคเหนือ และได้พำนักณป่าช้าร้างติดกับสวนเจ้าสบาย พระตำหนักดาราภิรมย์ของพระราชชายาเจ้าดารารัศมีในรัชกาลที่ห้า ซึ่งเป็นสถานที่สงบเป็นสปายะในการบำเพ็ญกรรมฐาน และมีพระสงฆ์ได้เข้ามาบำเพ็ญกรรมฐานณที่แห่งนี้เมื่อชาวบ้านในละแวกเห็นก็ได้เกิดศรัทธาจึงได้ร่วมกันสร้างเสนาสนะต่างๆ เพื่อให้คณะสงฆ์ได้ใช้ในกิจการสงฆ์
ค่ะก่อนที่จะไปทอดผ้าป่าวัดที่สองค่ะ ก็มาถึงตอนนี้ที่ถึงวัดเด่นสลีศรีเมืองแกนค่ะ หรือวัดบ้านเด่นนั่นเองอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เขาบอกว่าแต่ก่อนนะคะ วัดนี้เป็นวัดเล็กๆเท่านั้นค่ะ แต่ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะ ที่มีแรงศรัทธาต่อครูบาเทืองค่ะ ซึ่งเป็นเกจิ อาจารย์ดังมาก มาจำพรรษาที่วัดนี้ค่ะ ก็เลยมีการพัฒนาต่อเนื่อง จนกลายเป็นวัดที่ใหญ่มากถือได้ว่าเป็นพุทธศาสนสถานที่มีความศิลปะเกี่ยวกับล้านนาที่สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าความสวยงามที่ว่านี้จะสวยงามจริงแค่ไหน จากวัดเล็กๆกลายเป็นวัดแบบ พื้นที่จากนี่ไปถึงนู้นเลยค่ะ เป็นกว่าหลายกิโล เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ครับ
จากนั้นนะครับทางคณะก็ได้เดินทางต่อเพื่อไปทอดพระป่าสามัคคียังวัดที่สองนั่นก็คือวัดอรัญญวิเวกอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นวัดที่มีพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโทเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ครับ พระอาจารย์เปลี่ยนท่านเป็นพระสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตครับเป็นพระเกจิชื่อดังจึงทำให้คณะมีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะหัวหน้าคณะที่พามาก็คือรองหนุ่มวีรวัฒน์ค้าขายที่มีความเลื่อมใสศรัทธาของหลวงปู่มั่นเป็นอย่างยิ่ง มาทำบุญทอดพระป่าในครั้งนี้ทางคณะไม่ได้มีโอกาสพบพระอาจารย์เปลี่ยนเพราะท่านเดินทางไปจังหวัดสกลนครแต่ก็ไม่ทำให้ความศรัทธาของคณะเปลี่ยนแต่อย่างใดครับพร้อมใจกันถวายทอดพระป่าสามัคคีได้ยอดปัจจัยถึง เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวครับ ก่อนที่จะไปทอดผ้าป่ายังวัดที่สามครับทางคณะได้เดินทางเข้าแวะไหว้สักการะครูบาเทืองนาถศรีโลพระนักบุญที่เป็นที่เคารพสักการะของพี่น้องชาวเหนือที่วัดเด่นสลีศรีเมืองแกนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับวัดเด่นสลีศรีเมืองแกนเดิมวัดแห่งนี้เป็นเพียงวัดเล็กๆในหมู่บ้านเท่านั้นแต่ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อครูบาเทืองนาถศรีโลเกจิดังแห่งภาคเหนือที่จำพรรษาอยู่วัดนี้จึงพัฒนาจากวัดเล็กๆให้มีความใหญ่โตสวยงามทรงคุณค่าในงานพุทธศิลป์ถิ่นล้านนา ครูบาเทืองมีลูกศิษย์ลูกหาที่ให้ความเคารพนับถือมากมายมีทั้งชาวไทยจีน ไทยใหญ่กะเหรี่ยงและชาวเขาหลายเผ่าเป็นที่เรียกขานว่าเป็นเกจิสหายหรือครูบาสองพี่น้องคู่กับครูบาบุญชุ่มเกจิดังแห่งสามเหลี่ยมทองคำครับซึ่งหากรูปใดรูปหนึ่งมีงานบุญสำคัญก็จะไปร่วมงานกันและมีประชาชนที่ทราบข่าวแห่กันไปร่วมกราบไหว้ขอพรอย่างเนืองแน่นเสมอจึงมีชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธานำเงินมาเป็นปัจจัยในการทำบุญเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนไม่น้อย ส่วนรูปแบบการก่อสร้างครับเป็นแบบล้านนาประยุกต์ที่ผสมผสานกับแนวคิดของครูบาเทืองเองครูบาเทืองเรียกแนวนี้ว่าแนวสถาปนิกคือคิดจะใส่อะไรก็จะทำแล้วก็ต้องมีความมั่นคงครูบาเทืองต้องการให้เป็นการผสมผสานระหว่างวัดบ้านกับวัดป่าครับเพราะความเชื่อที่ว่าศาสนาอยู่ได้เพราะปฏิบัติการแบ่งแยกไม่ใช่เรื่องสำคัญโดยยึดหลักการสร้างตามบุญครับคงเพราะการสร้างตามบุญนี่เองที่ทำให้จนกระทั่งทุกวันนี้วัดเด่นมีขนาดสิ่งปลูกสร้างใหญ่และยังคงสร้างไม่แล้วเสร็จในหลายๆส่วนเป็นที่หอมปากหอมคอกับการเดินชมความสวยงามในวันนี้ทางคณะผู้ใจบุญผู้สูงอายุเมืองพัทยาก็ได้เดินทางไปทอดพระป่าต่อที่วัดป่าอาจารย์ตื้ออำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อทางคณะเดินทางมาถึงวัดป่าอาจารย์ตื้อแล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญทอดพระป่าสามัคคีซึ่งทุกคนต่างร่วมกันถวายปัจจัยไทยทานให้กับทางวัดโดยมีหลวงปู่สังสังกิจโจเจ้าอาวาสวัดป่าอาจารย์ตื้อเป็นผู้รับผ้าป่าซึ่งยอดที่ทุกคนร่วมกันทำบุญในวัดที่สามได้เงินปัจจัยเข้าวัดสูงถึง เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สร้างความอิ่มบุญอิ่มใจสาธุกันทั่วหน้าครับ ยังไม่หมดนะครับกับการเดินทางทำบุญไหว้พระสักการะพระธาตุแอวเหนือกับโครงการเข้าค่ายปฏิบัติธรรมะสำหรับผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุเมืองพัทยา สัปดาห์หน้าคุณจี๊ดพิธีกรของเราจะพาไปนั่งรถโดยสารขึ้นเขาไปสักการะพระพุทธบาทสี่รอย ขอบอกว่าไม่ควรพลาด เพราะวิวข้างทางขึ้นเขานั้นสวยงามและยากลำบาก แต่ก็ไม่ทำให้แรงศรัทธาของลุงลุงป้าป้าชมรมผู้สูงอายุเมืองพัทยาหวั่นไหวแต่อย่างใด เอาไว้ชมกันต่อสัปดาห์หน้าครับ
ที่พวกคณะของผู้สูงอายุเมืองพัทยานะครับร่วมกันทำบุญนะครับ ก็จะมีรอบของ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยบัสหนึ่งบัสหนึ่งเนี่ยเขาไปหมดแล้วเนี่ยคันนี้คันสุดท้ายแล้วเนี่ย
พ่อเป็นนุ่มห้ามเหยียบเสือ เต็มเลยยังเอาทองมาติดไว้เลยเนี่ย